คอยนะครับกับคอลลาเจนที่วันนี้จ่ายเพียงหลักพันนะฮะได้ไปเลย 4 เดือนนะครับกับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 นะครับให้ทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยแค่ 10,000 สิทธิ์เท่านั้นนะครับทั้งผ่านเพจนี้นะครับแล้วก็เพจตัวแทนทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็หน้าร้านทั่วประเทศไทยนะพอหมดแล้วยุติทันทีนะครับนี่คือโปรโมชั่นกระป๋องใหญ่ไซส์ 2 เดือนครับ 1,590 ครับซื้อ 1 แถม 1 แค่นี้เลยครับ 1,590 บาท ทานได้ 4 เดือนเลยนะฮะลืมทุกคอลลาเจนที่คุณเคยทานนะฮะหรือว่าอยากจะลองอะไรหยุดก่อนแล้วมาเลือกนี่นะครับคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะที่วันนี้เนี่ยชงแล้วใสไม่ใส่สีแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับและเป็นคอลลาเจนชนิด type 2 ด้วยนะฮะคือได้ทั้งผิวนะครับแล้วก็ได้ทั้งบำรุงไขข้อด้วยนะฮะเพราะว่าในไขข้อของเราเนี่ยก็ต้องมีคอลลาเจนชนิดนี้แหละนะครับกินเสริมเข้าไปนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์มายืนยันนะฮะย้ำเลยครับไม่พูดเยอะครับซื้อ 1 กระป๋องใหญ่แถม 1 กระป๋องใหญ่แค่ 1,590 ไม่มีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีครับพร้อมแล้ว inbox มาครับบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ทันนะครับหมดแล้วลบคลิปทันทีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ